ทุ่งบางระกำตอนนี้เก็บน้ำเกือบเต็มแล้วนะคะต้องหน่วงน้ำบรรเทาผลกระทบลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นวันนี้ Lookpla จะมาเล่าให้ฟังค่ะกรมชลประทานเปิดเผยว่าจากการติดตามสถานการณ์สภาพอากาศกรมอุตุนิยมวิทยานะคะระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ร่องมรสุมจะพาดผ่านภาคเหนือภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นส่งผลให้หลายพื้นที่มีฝนเพิ่มขึ้นค่ะโดยเฉพาะภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากโดยขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังฝนตกหนักสะสมซึ่งอาจก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มสำหรับพื้นที่ทุ่งบางระกำจังหวัดพิษณุโลกซึ่งทำหน้าที่เป็นแก้มลิงหน่วงน้ำจากลุ่มน้ำยมช่วยบรรเทาน้ำหลากในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างปัจจุบันสามารถกักเก็บน้ำได้แล้ว สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้า ของความจุ สี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรด้วยสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางทั่วประเทศปัจจุบันมีปริมาณน้ำรวม
ค่ะ
ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปด ของความจุอ่างรวมทั้งหมดนะคะก็ยังสามารถรองรับน้ำได้อีกกว่า หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรเฉพาะในลุ่มน้ำเจ้าพระยาสี่เขื่อนหลักนะคะได้แก่เขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีปริมาณน้ำรวมกัน สองหมื่นห้าพันสี่สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสาม ของความจุและยังสามารถรองรับน้ำได้อีกกว่า สี่พันสามร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะสำหรับอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีปริมาณน้ำเกินเกณฑ์ควบคุมกรมชลประทานค่ะร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้ติดตามและบริหารจัดการน้ำอย่างใกล้ชิดพร้อมบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับปริมาณฝนและน้ำท่ามีการนำน้ำเข้าสู่คลองชลประทานอย่างเต็มศักยภาพควบคู่กับการสูบน้ำเร่งระบายน้ำส่วนเกินลงสู่อ่าวไทยเพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนให้ได้มากที่สุดค่ะ